พี่หมอก พี่บอกจะบ่นอะไรนักหนาลูก บ่นอะไร เออหนูจะบ่นอะไรนักหนา เมื่อคืนนี้แม่อ้อมก็ปล่อยพาไปปล่อยวิ่งนะคะ ไปวิ่งในบ้านกัน วิ่งกันจนหอบมั้ง แม่อ้อมก็เห็นว่าหอบแล้วก็เลยเอากลับเข้ามานะคะ แล้วฝนก็ตก เมื่อคืนนี้ตั้งหลายรอบอะแม่อ้อมลุกขึ้นลุกลงมาตั้งหลายรอบ ตีเที่ยงคืนรอบหนึ่งมั้งแม่อ้อมกำลังเคลิ้มๆเอ้าแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วแม่นั่งตักทรายอยู่แล้วแม่จะ <laughs> เดี๋ยวเที่ยงคืนแม่อ้อมเคลิ้มๆแม่อ้อมก็ลุกขึ้นมารอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตี 2แล้วก็ตี 4ลุกมา 3-4 รอบเมื่อคืน ฝนตก แล้วเมื่อวานนี้พอแม่อ้อมปล่อยเล่นเสร็จใช่ไหมคะแม่อ้อมก็มานั่งดูคลิปเก่าๆของเด็กๆเนี่ยค่ะว่าแต่ละคนน่ารักยังไงพี่เมฆพี่หมอกน้องฟ้าน่ารักยังไงแม่อ้อมก็นั่งดูมันก็น่ารักของมันนะ มันนึกถึงว่าเออดีนะไอเด็ก 3-4 ตัวแล้วก็รวมทั้งกาสลองซองปีบแล้วก็ชาลีเขาไม่มีโรคเหมือนกับทศกัณฐ์กับสีดาเพราะว่าแม่อ้อมเห็นทศกัณฐ์กับสีดาแล้วน่ากลัวมากเลยนะสงสารด้วยอะเพราะว่ามันเล็กมากเกินจนทำอะไรก็ลำบากสุดท้ายน้องก็ต้องจากไปเงี้ยเราเห็นแล้วเราก็แบบยังโชคดีนะที่ไอ้พวกนี้มันไม่มีโรคแบบนั้นเลยอะเพราะว่าแมวจรบางตัวบางจุดอะบางจุดที่มันเป็นนะมันก็จะเป็นอยู่นะเพราะว่าเขาอยู่กับสิ่งสกปรกอย่างพวกกองขยะบ้างอยู่โดดแบบเก็บขยะกินอะไรพวกนี้แล้วก็อยู่ในที่ที่มันหมักหมมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกปรสิตพวกนั้นจริงๆนะแต่ทีนี้บางตัวเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ที่มันค่อนข้างสะอาดมันก็จะไม่มีปรสิตไหมอ่ะอันนี้แม่อ้อมในความตามความคิดของแม่อ้อมนะอันนี้แม่อ้อมไม่รู้นะเพราะแม่อ้อมก็ไม่คือเป็นคนที่ไม่ได้เลี้ยงแมวนะเลี้ยงกระต่ายก็เลยในตามความคิดของเราว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวพี่หมอกน่ารักไหมแล้วเราก็มานั่งดูคลิปเก่าๆของลูกเราแล้วว่าลูกเราน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งดูพี่ฝนไม่ต้องพูดถึงค่ะพี่ฝนเขาแก่แล้วแม่อ้อมก็ไปดูย้อนดูของพี่ฝนตั้งแต่ต้นๆเลยอะนะก็ไปดูเหมือนกันมาดูไปก็ขำไปนะว่าแม่อ้อมค่อนข้างอารมณ์ดีกว่านี้หมายถึงขี้เล่นกว่านี้แต่ตอนนี้แม่อ้อมไม่ได้ขี้เล่นแล้วเพราะว่ามันเยอะแล้วมันเหนื่อยอะค่ะเขาชอบอยู่ในบ้านพี่หมอกฟ้าขาไอ้ลุงเนี่ยก็ขยันพันแข้งพันขาแม่จริงๆอันนี้คือหันหน้าออกข้างนอกนะแล้วก็จะจริงๆแล้วเนี่ยนะมันมีอะไรต่ออะไรบังนะถ้าไม่บังนี่จะสาระยิ่งกว่านี้อีกนะ ตอนเด็กๆนะตอนดูตั้งแต่วันที่ไปจับมา <laughs> ติดกรงมา2ตัวคือพี่เมฆกับพี่หมอกเขาติดกรงมาก่อนแล้วก็ติดกรงดักนะคะเพราะว่ามันเป็นแมวเด็กแล้วมันซนปรากฏว่าเจ้าลุงติดทีหลังแล้วแม่มันอะคือนภาเนี่ย ไม่ยอมติดกรงนภาไม่ยอม นภามันฉลาดกว่าแม่อ้อมจะจับนภาได้ก็เป็นจะจับนภาได้เป็นเดือนเหมือนกัน ตอนจับนภาก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่เคยแบบใช้สวิงจับแมวไงโอ้ยไอ้ลุงปัดโท ดุกดิกดุกดิก ก็เลยตื่นเต้นตอนจับแมวนะคะ น่ารักไหมคะ คะขา คะ คะขาไม่สนใจ แม่ไปตักทรายต่อดีกว่าเดี๋ยวแม่ต้องไปเก็บอึพี่ฝนแล้วก็ไปป้อนยาพี่ต้า พี่ต้าเริ่มมีอาการอีกแล้วเดี๋ยวต้องไปป้อนยาพี่ต้าแล้ว ดูมันเนี่ยดูมันเนี่ยดูมันเนี่ยมันมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยมันวุ่นวายมันมีอยู่ตัวเดียวเนี่ย มันเห็นไม่ได้เลยกล้องเนี่ยมันอะ บ้านอื่นไม่เห็นก็เป็นกันอย่างนี้เลยเห็นกล้องแล้วแบบวุ่นวายเนี่ย อาบแดดค่ะตรงนี้แดดนะคะขออาบแดด มันจะมีกับไอแดด ปัดโถเดี๋ยวดูที่ค่ะดู ป้าคะ ป้า ป้าคะ <laughs> ฟ้าเนี่ยนะถ้าอิ่มแล้วจะไม่อะไรอ่ะถ้าอิ่มถ้ากินอาหารเปียกแล้วจะไม่งี่เง่าไม่งองแงงไม่อะไรทั้งสิ้น คือยังไงก็ได้ เป็นเรื่องสนุกเลยไอ้เรื่องงับมือแม่ น่ารัก <laughs>